เนี่ยถ่ายแล้วเนาะ ก็ ตอนนี้เป็นการใส่ที่เรียบร้อยนะครับผมคือวันนี้ผมได้สั่งปลั๊กมาแล้วนะแล้วก็ทำการเรียงสายตะกี้นะครับผมเพราะตัวเก่ามันมีแค่สิบหกสายนะครับผม อ่ะตัวเนี้ยนะอ่ะให้ดูเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแค่สิบหกพินนะครับผมส่วนตัวใหม่ของ Grom นะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่สิบแปดนะครับผมแล้วก็ทำการเรียงสายตัวเก่าเข้ากับตัวใหม่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ คือผมต่อเสร็จแล้วตะกี้เลยสดๆร้อนๆอันนี้ผมจะลองเสียบเสียบแล้วจะลองปิดกุญแจดูนะครับไม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาใกล้ๆตรงนี้ นี่นะ กุญแจนี่นะสายต่อเลยนะ เรามาดูว่ามันจะสำเร็จหรือไม่เราลองเปิดดูหนึ่งสอง เฮ้ย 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 ยังไงเนี่ย เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
อ่ะดูอีกรอบนะดูนะครับดูอันนี้คือตัวเก่าอันนี้คือตัวใหม่นะครับปุ๊บ เฮ้ย ยังไงเนี่ยไฟเลี้ยวซ้ายอ่าไฟติด อ่าเลี้ยวขวาติดนะครับผมอ่าอย่าดูไฟ engine นะครับผมเนี่ยไฟ engine ติดนะครับผม อ่านะครับผม อ่าไฟสูงต่ำผมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้ผมใส่กล่องเดิมไงกลัวมันจะช็อตหนึ่ง สอง เฮ้ย ขึ้นครับผมฮัลโหล อ่าติดขึ้นด้วยฮัลโหล เฮ้ยยังไงเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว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 จะลองเอาล้อลอยดูนะครับผมเดี๋ยวจะลองเข้าเกียร์ อ่ะ เดี๋ยวรบกวนคนถ่ายเอามือข้างนี้จับไว้ก่อน
อีกแล้วอีกแล้วท่านผู้ชม
อ่าจับจับไว้นะอ่าจับไว้ผมจะดูว่าความเร็วมันจะขึ้นหรือเปล่านะ อ่ามีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมเลขไมล์ไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะต้องลองไล่หาสายนะครับแต่ตอนนี้คือมันติดครับผม เฮ้ยเอาว่า ฮัลโหล อ่าไฟเกียร์ก็หายนะครับผมเนี่ยไฟเกียร์หายอ่า เฮ้ย เป็นไปได้ครับผม เฮ้ย ได้ครับผม เดี๋ยว ไอ้เลขไมล์ไหนครับผมต้องแก้อีกทีนะครับตอนตอนนี้มันคือได้แล้วล่ะโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะผมอ่ะให้ดูอีกรอบ เฮ้ย ติดว่ะ โอเคครับแล้วเจอกันครับเพื่อนๆกดคัดเลย